สวัสดีครับพี่ๆที่ติดตามเพจ THAITOPDOG ครับ วันนี้ผมปิงจาก THAITOPDOG จะมาพาทุกคนนะครับไปดูกรงนกแบบหน้ากว้างนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยสั่งทำประตูพิเศษก็คือจะมีประตูใหญ่ทางฝั่งด้านข้างขวาแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเข้าไปทำความสะอาดได้สะดวกมากขึ้นครับตัวนี้ปกติเนี่ยมันจะไม่มีประตูแบบนี้เนาะ แต่ลูกค้าต้องการให้ด้านข้างเป็นประตูใหญ่แบบนี้ เอาไว้เป็นไอเดีย สำหรับ เอาไว้ทำกรงของตัวเองหรืออยากจะสั่งทำแบบไหนชอบแบบไหน ก็มาออกแบบกับทางโรงงานเราได้ครับ โครงสร้างของกรงนกตัวนี้นะครับทำมาจากเหล็กชุบกัลวาไนซ์ครับรวมถึงตาข่ายและหลังคาก็ชุบกัลวาไนซ์ด้วยทำให้กรงเนี่ยทนทานต่อสนิมยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับด้านหน้านี่จะเป็น บานเปิดสำหรับให้อาหารนะครับตัวนี้จะเป็นบานสลับแบบนี้เพื่อกันนกออกด้วยตัวชามก็สามารถถอดออกได้แบบนี้เลย ถัดมาครับด้านขวาเนี่ยจะมีประตู บานใหญ่ อย่างนี้1บานแล้วก็จะซ้อนด้วยบานเล็กด้านใน แบบนี้อีก1บานครับนี่ครับ ในกรณีที่เราไม่อยากเปิดบานใหญ่เราก็ผลักบานเล็กเข้าไป แล้วส่งอาหารหรือ ให้อาหารนกก็ได้ แบบนี้ซึ่งประตูฝั่งขวานี่จะมีโซนทางด้าน บนนี้แล้วก็ด้านล่างนี้ครับจะเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีชุดช่องให้อาหารเนี่ย2ช่องบนล่างแบบนี้ ตัวกรงนะครับด้านล่างมาพร้อมถาดรองแบบนี้2ใบ กันมูลสัตว์ตกไปที่พื้นครับ แบบนี้เลย นี่ครับ สำหรับท่านใดนะครับอยากทำกรงนกนะครับมาที่โรงงาน THAITOPDOG ได้เลยครับมาออกแบบกับทางเราครับ ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะขนาดรูปแบบ ไซส์หลังคาพื้นติดมุ้งลวดไม่ติดมุ้งลวด ไปวางตั้งกับพื้นบ้านลูกค้าไปประกอบติดกับกำแพงบ้าน หรือแบบไหนก็ตามเข้ามาหาเราครับมาปรึกษาเราได้ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจทำกรงนะครับโทรมาตามเบอร์ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์นะครับ @THAITOPDOG ครับหรือเข้าเว็บไซต์นะครับ www.thaitopdog.com ครับยินดีให้บริการทุกท่านอย่างเต็มใจครับขอบคุณครับ